นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเข้าพบนางองซานซูจีหัวหน้าพรรค เอ็น แอล ดี และแกนนำการเรียกร้องประชาธิปไตยในสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่าว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันในฐานะที่เป็นประเทศประชาธิปไตยเหมือนกันและถือเป็นสัญญาณที่ดีที่เมียนมาเปิดกว้างเรื่องของประชาธิปไตยมากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่นานาชาติยอมรับและจะส่งผลดีมากขึ้นต่อความร่วมมือของอาเซียน ขณะที่นางองซานซูจีก็อยากเห็นความปรองดองเกิดขึ้นในประเทศรวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างไทยพม่าทั้งระดับรัฐบาลและประชาชน นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าการเข้าร่วมประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือว่า จี เอ็ม เอส Summit ที่ที่พม่านั้นนะคะไม่เกี่ยวข้องกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปก่อนหน้านี้เนื่องจากว่าเป็นการดำเนินการภายใต้กรอบของรัฐบาลโดยกระทรวงการต่างประเทศซึ่งการเจรจากับรัฐบาลพม่าก็ไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตัวด้านพลังงานแอบแฝงขณะที่ประเด็นต่างๆซึ่งเกี่ยวข้องกับพันตำรวจโททักษิณก็ไม่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเช่นเดียวกับการวิพากษ์วิจารณ์ของฝ่ายค้านต่อการทำงานของรัฐบาลก็ไม่ส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเพราะรัฐบาลได้ดำเนินการทุกอย่างอย่างถูกต้องตามกรอบของกฎหมาย
แล้วก็แต่ทุกอย่างนี้ที่ดิฉันดำเนินการไปนี่ผ่านภายใต้ของของรัฐบาลเอง แล้วก็การติดต่อโดยกระทรวงต่างประเทศนะคะมันก็จะเป็นเป็นการการการทำงานทุกอย่างเนี่ยก็อยู่อยู่อยู่ในขั้นตอนของรัฐบาลไทยค่ะ
แต่ แต่มีคำถามเกิดขึ้นว่าเวลาท่านนายกจะเดินทางไปประเทศไหนเนี่ยคุณทักษิณจะต้องเดินนำไปก่อนตรงนี้เนี่ยมันเหมือนต้องการไปเจรจาไว้ล่วงหน้าอะไรหรือเปล่า
ไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะ ไม่มีอะค่ะไม่มีแล้วไม่มีอะไรประเด็นที่เกี่ยวกันเลยค่ะนะคะ
อันนี้การที่ฝ่ายค้านออกมาวิจารณ์ครั้งนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรกับรัฐบาลไหมฮะ
ค่ะ ก็จริงๆเราข้อเท็จจริงทุกท่านก็เห็นนะคะเราก็ดำเนินการเจรจาต่างๆนั้นก็ภายใต้กรอบโครงนะคะซึ่งรัฐบาลเองการเจรจาต่างๆนั้นก็มีขั้นตอนในส่วนของการทำงานกับทางด้านของทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องแล้วก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากทางครม.ก่อนที่จะเข้าไปเจรจาดังนั้นไม่มีอะค่ะทุกอย่างก็ต้องทำอยู่ภายใต้
คุณทักษิณออกมาให้
ใต้เมืองไทยนี่แหละค่ะแล้วภายใต้รัฐบาลนี้ด้วยนะคะค่ะ
คุณทักษิณออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยคิดว่าจะส่งผลกระทบอะไรกับรัฐบาลไหมคะว่าว่าหรือว่าส่งผลกระทบกับตัวท่านนายกไหมคะ
ไม่มีหรอกค่ะ ต้องบอกว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็ไม่ควรจะปิดกั้น แต่การตัดสินใจทุกอย่าง การทำงานทุกอย่างภายใต้ขั้นตอนต่างๆนั้นก็เป็นขั้นตอนของรัฐบาลที่ต้องดำเนินการเองทั้งหมดนะคะ
ยืนยันว่าไม่มีผลประโยชน์ทางด้านพลังงานให้กับพวกพ้องอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะยืนยันค่ะ และดิฉันไปก็ไปในนามรัฐบาลไม่เคยยืนไปเจรจาในเรื่องของส่วนตัวเลยนะคะ
ในแง่ของบทบาทของท่านนายกทักษิณกับรัฐบาลเองเนี่ยพอจะบอกได้ไหมคะว่าบทบาทของท่านนายกทักษิณในขณะ
ไม่มีหรอกค่ะท่านก็เป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกันนะคะ รัฐบาลก็ทำงานของรัฐบาลไปนะคะ